เก็บตกภาพงานวิวาห์ดาราสาวสวยหล่อเริ่มต้นบทบาทสามีภรรยา ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับงานแต่งงานสุดแสนโรแมนติกของนักแสดงสาว เอส อี โอ เฮียวเอ็มยุงกับสามีนอกวงการ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดนักแสดงสาวได้โพสต์ภาพบรรยากาศจากวันวิวาห์พร้อมข้อความซึ้งขอบคุณทุกคำอวยพรที่มอบให้กับเธอและสามี โดยระบุว่าพร้อมเสียงปรบมือและเชียร์ดังมากจริงๆพร้อมคำอวยพรและคำอวยพรจากผู้คนมากมาย เรามีงานแต่งงานที่มีความหมายและประสบความสำเร็จขอบคุณ ฉันขอโทษที่ไม่สามารถพบปะและทักทายพวกคุณทุกคนได้ แต่ฉันจะไม่ลืมพวกคุณทุกคนและจะเก็บความกตัญญูของฉันไว้ในใจ ตั้งแต่เตรียมงานแต่งงานจนเสร็จสิ้นงานแต่งงาน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือและสนับสนุนฉันมาก งานแต่งงานสิ้นสุดลงด้วยดี ฉันจะไม่ลืมคำแสงความยินดีอันมีค่าของคุณและจะรักษาพวกเขาไว้เป็นเวลานาน ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการแสดงความยินดีของคุณ ภาพถ่ายและวิดีโอของแต่ละคนสวยงามมากจากมุมต่างๆ ขอบคุณที่ถ่ายรูปมาเยอะๆ อินสตาแกรมของฉันจะลงวันที่สองกันยายนอีกสักพักนะ โปรดเข้าใจฉัน